กรี๊ดสลบชื่นใจติ่ง ณเดชน์ทนคิดถึงญาญ่าไม่ไหวโพสต์รูปคู่สาวญาญ่าบอกคิดถึงจังเลย หลังรอคอยรูปคู่มานานหลายเดือนสำหรับคู่รัก NY ณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า urassaya สเปอร์บันด์ ที่ช่วงหลังเนี้ยไม่ค่อยจะมีรูปคู่มาอวดแฟนๆให้ได้เห็นกันพักใหญ่แล้วล่ะค่ะ และในที่สุดก็ดูเหมือนว่าเพราะคนคลั่งรักอย่างณเดชน์ คุกิมิยะจะทนความคิดถึงหวานใจอย่างสาวญาญ่าไม่ไหวซะแล้ว ล่าสุดได้โพสต์รูปคู่อวดความหวานซะเลย แม้จะเป็นรูปเก่านานแล้ว แต่ดีกรีความหวานนั้นไม่แผ่วเลยแม้แต่น้อย และยังเป็นรูปที่แฟนคลับไม่เคยเห็นมาก่อน เรียกว่าเห็นช็อตอ้อนกันมุ้งมิ้งแบบนี้ถูกใจติ่งเหลือเกิน แต่ที่ทำให้แฟนคลับต้องร้องกรี๊ดสลบรอบสองเมื่อสาวญาญ่านั้นเข้ามาคอมเมนต์ตอบกับแฟนหนุ่มด้วยเหมือนกันว่าคิดถึงจังเลยค่ะ ด้านณเดชน์ก็ไม่รอช้ารีบตอบอ้อนเอาใจแฟน คิดถึงใจเหมือนกันงับ แหม นานๆที แต่ก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันลั่นเลยล่ะค่ะ คลั่งรักทั้งคู่เลยล่ะค่ะคู่นี้ ซึ่งงานนี้เพื่อนพ้องในวงการก็เข้ามาแซวกันใหญ่เลยล่ะค่ะ รวมทั้งเพื่อนซี้อย่างหนุ่มหมากปริญก็เข้ามาแซวด้วยว่า งง ด้านณเดชน์ก็ตอบกลับแซวคู่หนุ่มหมากไปเช่นกันว่าไม่ต้องงงเลยของคุณน่ะอัลบั้ม นางเอกสาวโบเมลดายังเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า วู้ รักคู่นี้ ส่วนดีเจต้นหอมศกุนตลาถึงกับบอกว่าคนโสดต้องใช้ชีวิตยังไงต่อ เรียกว่าดีต่อใจแฟนคลับ NY เป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ รูปคู่เด็ดๆต้องแบบนี้หวานให้สุดไปเลย ติ่งชอบอะไรแบบนี้ค่ะ หวานจังเลย ชื่นใจเป็นที่สุดค่ะ กรี๊ดน่ารักมากที่สุดในโลก รูปคู่ในรอบหลายเดือน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ